สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเกมของ บอทฟ ห้า เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำสงครามโลกครั้งที่สองต่อกัน วันนี้ก็ตามหน้าปกคลิปเลยครับ ได้เวลาของเขาแล้ว ปืน Sten ของคาร์ดหมอนเอง <laughs> นี่เลย ปืนเล็กกระทัดรัดดีหลายคนชอบใช่ไหมใน live stream เนี่ยอยากเห็นปืนนี้จังเลย วันนี้เราก็จัดให้ครับ แต่ไม่ใช่ในไลฟ์นะ ในคลิปนะครับผม <laughs> โอเค มาแต่งปืนก่อนดีกว่า ปืนผมเนี่ยก็จะใช้เป็นสาย hip fire นะครับ เริ่มที่การเปลี่ยนกระสุนไวก่อน แล้วก็เอา hip fire เนี่ยให้แม่นยำขึ้นด้วย จะได้เข้าเป้ารัวๆนะครับ แล้วก็ต่อมาเน้น hip fire สังเกตหลอด hip fire ครับ เกือบสุดหลอดอะนี่ก็แม่นยำแล้ว สุดท้ายคือเน้นลดแรงดีดด้วยครับ เออ จะได้ control ปืนง่ายๆหน่อยนะ ประมาณนี้ครับ ก็ในเมื่อเราใส่ hip fire เยอะขนาดนี้เนี่ย ผมจะไม่ใช้เอ่อกล้องหรือว่าสคง scope เลยครับ เราจะไปสดๆแบบนี้เลย ดูซิว่าวันนี้จะเก็บไปกี่คนนะฮะ มาพร้อมแล้วเดี๋ยวเราหาห้องก่อนดีกว่า ขอให้ไม่เจอแฮกด้วยวันนี้ <laughs> เอาแล้วคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกมเรียบร้อยแล้ว นี่คือด่านหมู่เกาะโซโลมอนในโหมด Breakthrough ครับ บอกเลยว่าโหมดนี้เนี่ยแทบจะไม่ค่อยได้เล่นนะ ที่ไม่เล่นเพราะว่าอะไรรู้ไหมมันมีโอกาสเจอแฮกมากกว่าโหมดอื่นๆนะครับ มันเป็นแนวรบแนวเดียวไงล่ะ คือวิ่งไปหาเขาอ่ะ ดันไปเรื่อยใช่ไหม แล้วแฮกเกอร์เนี่ยมันยืนอยู่กับที่ยิงกราดมาก็ได้อ่ะ เราก็เลยเป็นการสังหารหมู่เลย ผมเลยไม่ค่อยเล่นโหมด Breakthrough ครับ จะไปสิงโหมด Conquest ส่วนใหญ่ แต่วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง มาจัด Breakthrough กันหน่อย ฝ่ายเราบุกกันไปแล้วเหมือนได้บุกจุด A ยังไม่เข้าว่ะ เอาคนไปออกันแนวหน้างั้นเหรอ มาแล้วเราเป็นพลปล่อยกันแล้วกันนะ ฝ่ายเราพยายามจะล้อม A อยู่ เฮ้ยผมจะมัวรีรอไม่ได้ ผมต้องไปแล้ว ไปฮะ เออ แต่ก่อนจะไปรบกันครับ ให้ดูลายปืนก่อนว่าปืนเราเท่แค่ไหน นี่ นี่คือลายปืนเราคุณผู้ชม เป็นไง ปืน Sten ครับ กระทัดรัดปาดเปรียว คล่องมือ ลุยได้เลย สู้มันข้างหน้า spot sniper ปืนเราเนี่ยแต่งมาเป็นสาย hip fire hip fire หมายความว่าเรานั้นต้องยิงระยะใกล้กับกลางเท่านั้น ระยะไกลยิงได้แต่ไม่ได้เรื่อง <laughs> หุ้นจริงอะเนี่ย โอ้โหข้าศึก ยิงดับโหดเลย บุกเข้าไปเลยทหารอย่าไปกลัวดิวะ มีหมออยู่คน ตายก็แค่เกิดใหม่ นั่นนั่นนั่นแตกหนึ่งว่ะโอ้ damage <laughs> enemy hit แค่หนึ่งมันตาย <laughs> ฮิตแค่หนึ่งตายเลยว่ะแสดงว่าบาดเจ็บอยู่ครับ แถวนี้เหรอ ใจเย็นนะ ค่อยๆนะ ผมจะไม่เล่นห้าวมากแล้วกันนะครับจะเล่นแบบ play safe safe เลย จะตายน้อยๆหรือเป็นไปได้จะไม่ตายเลยถ้าทำได้นะ ต้องดูท่าทีไปก่อน แต่เราเข้าจุด A แล้วสุดยอด เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหมีคนเจ็บเพียบ มาแล้ว การชุบคนเนี่ยชุบที่ดีคุณมี smoke ปิดบังเอาไว้ ทั้งคนชุบและคนถูกชุบ เราได้ A ว่ะเฮ้ยข้างหน้านั่นนั่นนั่นตายแล้ว squad ไม่ต้องห่วงนะฉันมาแล้ว squad คนอื่นชุบไปแล้วครับคนนี้แล้วกัน แม่สาวน้อย ระวังหน่อยเพื่อน หูข้าศึก เราได้ A คนอื่นชุบแล้วเออเดี๋ยวคุ้มกันให้ ไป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  let's go เลย ไล่พื้นที่ไปครับ ข้าศึกคงจะถอนกำลังออกหมดแล้วมั้งเหลือคนนึงเหรอ ไอคนนึงอยู่ไหนวะเนี่ยโอเคหมดละ เราได้ sector แรกเรียบร้อย แจ๋ว ปืน Sten ผมวันนี้จะยิงใครทันไหมเนี่ย object จุดใหม่เพื่อนสั่งโจมตีจุด A ครับตามนั้น ได้เลยเพื่อน เราจะไปตามนั้นนะเพื่อน มีป้อมปืนเอ้ยขอลองใช้ป้อมปืนหน่อยละกันวะ นี่ มีการปู smoke drop เอาไว้ด้วยวะ smoke ฝ่ายเขาฝ่ายเราวะเนี่ย ปะทะทางขวาเหรอ ยิงเสริมยิงช่วย นี่ปืนทำไมมันเป็นรูปลักษณ์อย่างงี้วะเนี่ย มันดูเป็น สาม ดี แบบไม่สมประกอบ มีคนตายข้างหน้าวิ่งมาตายเหรอ โหแต่เพื่อนเราไปไวมากครับปืนกลไม่ได้ใช้เลยอะ สร้างสะพานกันด้วยเออเป็นงานดีว่ะ แจม แทงเอโอ้ยโอ้โหสองดอกโอ้ ซี เอส ยี่สิบเก้า สุดยอดมาก ใช้ปืนสองนัดตายแบบนี้ก็ ต้องหลบให้ดีๆฮะ แจ๋วนึกว่าต้องตายซะแล้ว ตามเพื่อนไปดีกว่า ให้เพื่อนนำ เราตาม อุ้ยโอ้โหมันยิงทะลุหมอกมาอย่างแรงอะเลือดหายครึ่งหนึ่งนี่ไอ้ปืน สาย sniper ครับ sniper เอาเลยเพื่อน โอ้โหดูดิ ยิงอย่างแม่น หมออยู่ใกล้ smoke ไปแล้วกำลังจะไปหา ฉันมาแล้ว โอเค squad เขาชุบเลยครับแหม ได้ smoke เราเลยชุบเลยใช่ไหม เมื่อกี้มีคนวิ่งไปนี่ หัวแตกตาย เอาเป็นไรอะ sniper สองป่ะวะ น่าจะน่าจะนะ รีบออกจากจุดนี้ก่อนเร็วๆเข้าไป จุด A คนน้อยนะครับถอยก่อนแล้วกัน อยู่ยากอยู่ยาก ทีมเราส่วนใหญ่รถถังเขาอยู่บ้านอยู่เลยอะ การบุกไม่ใช่เรื่องง่ายว่ะ แย่แล้วคุณผู้ชม นี่หรือว่าเราจะมาหาที่ตายวะเนี่ย อารมณ์เหมือนจะมาหาที่ตายแปลกๆนะ ที่ตายในประเทศญี่ปุ่นอย่างนี้เหรอวะ อเมริกันไม่ได้นะ เราต้องมีชีวิตรอดกลับบ้านดิวะ เราต้องกลับบ้านให้ได้ จุด B มีคนพยายามเข้าเหมือนกัน จุด A ตายหมดเลยครับในแผนที่เห็นไหมโอ้โหแย่แล้ว แผนที่ A ตายหมดเลยอะ <laughs> ไม่ดีแล้ว เราโยกดีกว่าเข้า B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  น่าจะปลอดภัย เออ B ได้ครับ นั่นไง แสดงว่าเมื่อกี้ A เยอะชัวร์ข้างหน้า squad เปลี่ยนจุด <laughs> request จุดใหม่ด่วนๆเลย squad มี beacon เกิดข้าศึกหรือเปล่าอ่ะ เพื่อไม่ทำลายครับ หมายความว่าน่าจะดักยิงสินะ
I know you can use this.
ต้องการกระสุนเพิ่มว่ะตอนเนี้ย เราได้ B แล้ว เดี๋ยวจุบค้นก่อน โอ้ย โอ้โห sniper โอ้โห ข้างบนนี้เหรอ โอเค มีหมอปู smoke มาครับ สุดยอดมากหมอ ฝากชุบอีกคนด้วยนะ เอาของ แป๊บหนึ่งเพื่อน เดี๋ยวดึงให้ โอเค มีคนยิง smoke ให้ สุดยอด
Be okay now.
นายทำดีแล้ว เมื่อกี้ของไม่พร้อม ยิงไม่ได้เลย เฮ้ย ปู smoke อุ้ย <laughs> เฮ้ย โดน sniper ส่อง จากข้างบนน่ะ ไม่รู้ตายยังนะ จุด A เราได้ ตึง B เอาไว้ squad ผมเราไปชอบ B อย่ามันเข้ามา โอเค sniper มีคนวิ่งไปอ่ะ ข้างหน้าเพื่อน แตกหนึ่ง ต้องได้บาโวให้ได้เว้ย บาโว บาโว เอายาวไปทหารหัน โอเค เราเสียอัลฟาซะแล้ว เอเบิล เอเบิล <laughs> sniper ยังอยู่เลย ข้างในมีคนเจ็บ ไม่ต้องห่วง บอกมาแล้ว ฮึบ
You can move, soldier.
ทำใจดีเอาไว้
You
ต้องไปเอาเอเบิลคืน <laughs> อัลฟานี่พูดเป็น modern ไปได้ <laughs> อัลฟาบาโว ชาลีเอโค เฮ้ย รถถังมาปะวะ ยิงอย่างแรงอ่ะ ใจเย็น ผมจะต้องชุบคนนี้ ได้แค่คนเดียวนะ ระวังหน่อย
Should be okay now.
เอาแต่แจ๋วครับ เราได้อ่าเอเบิลแล้ว อย่าบอกอัลฟาอีกแล้ว โห วันนี้วิ่งชุบคนเหนื่อยหน่อยนะ แต่นี่คือหน้าที่ของพลเมืองดีฮะ พลหมอที่ดี
You go, soldier.
แจ๋ว มีคนเจ็บ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ยิงยิงน้อยกว่าชุบอีกแล้วเนี่ย
You can move, soldier.
<laughs> เรานี่มันจะพ่อพระไปไหน <laughs> พ่อพระวะ แล้วพวกเราบุกต่อไปเลย พื้นที่ต่อไปเปิดแล้วสกอร์ผมวันนี้ฆ่าไปสี่เองนะครับฆ่าสี่นะ เออช่วยอย่างเดียว <laughs> ช่วยคนอย่างเดียวเลย <laughs> เฮ้ย ระวังระวังระวัง เออ สุด ยอด
Here's something for you.
แม่สาวน้อยชุบเพื่อนไป สโมกไม่มีว่ะ แล้วตายตรงกลางถนนด้วยนะพี่แก ชุบยากเลย Reloading ระวังซ้ายไว้ในบ้านอะ มีคนข้ามสะพานใช่ไหมนะนั่น damage โดนด้วยครับสิบห้า มันข้ามไปอีกฝั่งนึงอะเป็นจุดซุ่ม เอาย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 า
Take 'em.
โยนยาให้เพื่อนเมื่อกี้โยนกระจายสอง ดอกติด มี flare อยู่ข้างหน้าเราเอาหายไปละ เพื่อนเรา ยังกับสงครามของจริง โยนยาเอาสกอร์เลยครับเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
Uh, make use of these.
เอา
You owe me one.
ด้านหลังคนเจ็บระนาวเลย เดี๋ยวหมอมาแล้วไม่ต้องห่วง นายคิดว่านายถูกทิ้งงั้นเหรอ แต่มีฉันอยู่ฉันตาไวพอ ฉันจะไม่ทิ้งได้ ไว้เมษาฟันเหลืองโอเคลุยต่อ
Come on now.
<laughs> สงคราม
Take some bandages.
ต้องคอยโยนยาดูดิคนเจ็บเยอะเลยนะเนี่ยต้องโยนยารัวๆเลยครับคุณผู้ชม ข้างหน้าคนเจ็บอีกแล้วเหรอแต่สโมกไม่มีว่ะทำใจหน่อยละกันแข็งใจไว้สู้ต่อเลยไป โอ้โห ได้อยู่มั้ง
You can move, soldier.
คือผมไม่อยากชุบคนโดยไม่มีสโมกอ่ะมันอันตรายครับ
You go, soldier.
เอาไป เข้าเอเข้าเอ ต้องตามเพื่อให้ทันฮะ ช่วยกระจายเลยผมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้กระสุนหมดก่อน <laughs> แต่เพื่อนช่วยข้าไปสุดยอดเพื่อน ฉันมาแล้วฉันมาแล้วฉันมาแล้ว สู้ต่อทหาร
Maybe talk next time.
หัวแตกหนึ่งอ้อ อ้อ เราได้พื้นที่นี้นะครับ
Just a moment.
ก่อกลางน้ำมาแล้วนะ หมอมาแล้วเพื่อนได้อยู่มั้งมุมมืด โอเครีบไป โอ้ ผมนี่โคตรบ้าดีเดือดอะ <laughs> คุณผู้ชมเป็นไง โหดไหม ยิงยังอะไรไม่ค่อยยิงเขาหรอกช่วยอย่างเดียวเลยเนี่ยตอนเนี้ย คนดีที่โลกรอสินะ ยิงมาเลยเพื่อนโอ้ยโอ้ย โอเค มันรู้ตำแหน่งเราซะแล้วอ่ะอุ้ยเจอเลยครับนี่ของดี กระสุน ได้สโมกแล้ว ใครตาย ชุบยากนะเว้ยฝั่งตรงข้ามอ่ะ นี่มีคนตายเกิดขึ้นแล้ว เฮ้ย หมอมาแล้ว สคอตแตกซะด้วยดิ ตามสคอตไว้ จะได้ช่วยสคอต ระวังขวา สคอตเราจะเข้ากลางเหรอวะเนี่ย ได้นะ แวะซ้ายไหม เผื่อมีคน อุโมงค์นี้ รถถังเราเข้าเหรอแจ๋ว รถถังเข้าก็ดีเลย อ้อมฮะเผื่อได้ดักฆ่าใครได้บ้าง ข้างในมีคนเจ็บเจอคนเจ็บเป็นไม่ได้ต้องช่วยโอ้โหแต่เขากดเกิดใหม่ยังไว <laughs> ต้องเบรกก่อน นั่นนะ เมื่อกี้มีคนนี่หว่าสาวญี่ปุ่น sniper โหตรงหน้าไม่ดีนะ เลือดจะหมดเอาโดน spot ด้วย sniper ยิงเรานี่ spot อย่างนานอ่ะเฮ้ยรถถังเหรอ รถถังแล้วน่ะเอ้ยมีใช่ beacon ตกใจหมด ทำลายไปดีกว่า จะได้ไม่ต้องมาเกิดตรงนี้ มันอันตรายข้างหน้าครับ <laughs> ถ้าเป็นปืนอื่นน่ะมันตายไปแล้ว ตาย รถถังข้างหน้านั่นนั่นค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 น แตก มีคนเห็นผมแล้วว่ะอ้ว โคตรแรงเลย ถอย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  ไปจุด B ฝั่งนี้ อยู่จุดนั้นน่ะได้ฆ่าคนชัวร์ครับแต่เราเข้าพื้นที่ดีกว่านะ มันจะได้ดันเกมไวๆไงล่ะ ไปหาจุดอื่นบ้างเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ ฝั่งนี้ไอ้ข้างหน้ามีคนนั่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 น ตาย <laughs> ระยะไกลมันต้องเล็งอ่ะ ฮิปไฟไม่ได้ข้างหน้าฮะ เสียชีวิตหนึ่งไอ้เพื่อน
You owe me one.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหสคอตช่วยด้วยเออเกือบตายแล้ว ขอบใจมากสคอตที่นายช่วยฉัน เราเข้าบีเลยเกมไวครับเกมไว ระวังซ้ายอ่ะ ซ้ายยิงมาท่า ยิงกาดไปเผื่อโดน จุดบีข้าศึกตึงบีอยู่อะระเบิดไฟหน่อยเอา แช่แช่ แช่แว็บเอายาวไปทหารหัน โอ้โหจุดนี้หืม sector artillery ลงแล้วถอยแล้ว อยู่เดี๋ยวตาย โอเคคนเจ็บเยอะมากอะแนวหน้าผมเห็นแล้วแบบมันก็ด้วยความที่เป็นหมออะมันอยากช่วยนะแต่พื้นที่มันเสี่ยงภัยเกินไปอะ เราไปเดี๋ยวเราก็ตายอะนะใช่ไหม มันเสี่ยงครับ เอาที่เราพอชัวร์ๆแล้วช่วยดีกว่า ยาวไปทหาร นี่ข้างหน้าได้อยู่คนนี้ได้อยู่ อย่างน้อยต้องสโมกก่อน มาแล้ว
Up you go, soldier.
Sten ช่วยกระจายชื่อคลิปนึกออกแล้ว
Come on now.
ช้าๆหน่อยเพื่อน
Move, soldier.
ไม่ต้องตายกันเยอะหมอช่วยไม่ทันแล้ว
Here's something for you.
จริงกันเนี่ย โอ้ อา โดนยิงมาครึ่งหลอดเลยว่ะรถถังจะพัง โอ้ยเพื่อน spot อย่างสวยข้าศึกอยู่หลังบีกันครับ แหลมเลย กระสุนหมดแล้วว่ะโธ่ มีสาย support อยู่ใกล้ กระสุน support โยนกระสุนหน่อย แต่คนเจ็บตึม sector ลงอ่ะอ๋อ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  นั่น sector เคลิออฟ มุมยิงนายได้ปะวะ คือ นี่แหละครับสงครามข้างหน้าแตกหนึ่ง นี่ผมเป็นพลปืนกลรถถังบ้างนะครับ มันต้องมีใครให้ยิงบ้างเดี๋ยวเว้ยข้างหน้า แตกหนึ่ง เอาวะ ยิงกาดฟรีๆเลยตอนนี้ทางขวา ไม่ทันแล้วเพื่อน เมื่อกี้ข้าศึกมันเจาะกลางเราได้อะแนวหน้าตรงบีเนี่ยโดนตัดขาดเลย เสริมกันไม่ทันนะครับ แล้วเมื่อกี้บีเหมือนตายเพียบด้วย โดนตัดขาด ผมลงดีกว่ามาละไปชุบคนต่อ การฆ่าคนคืองานรอง การชุบคนคืองานอดิเรก นั่นนั่นนั่นตาย ก็ยังมีคนเจ็บคนตายต่อเนื่องนะเกมนี้ play safe หน่อยเพื่อน จุด บี เข้ายากมาก
This might save your life.
spot เป้าวะ flare เอ้ามาแล้ว จะทำเมินก็ไม่ได้นะ อยู่ตรงเท้าเลย <laughs> จะเมินก็อาจจะโกรธเราไงมึงเมินกูอะระเบิดไฟ เฮ้ยเฮ้ย เมื่อกี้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  หายไปแล้ว นั่นนั่นนั่น แตกโอ้โหเต็มคันรถคันเรือเลย แตกหนึ่งว่ะ มันจะไปไหนวะเนี่ย
Here, take some bandages.
เอายาวไป มีคนอยู่ข้างหน้า ทำอะไรวะเนี่ย <laughs> วิ่งทิ้งโล่งก็ตายดิวะ ใช่ไหมจะไปรอดเลยล่ะ เออ จะได้บีได้ไม่ช้าแล้วเว้ย ใกล้ได้บีแล้วเอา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 อีกแล้วเหรอโอ้ยโอ้โหพี่แกสวนมาดอกอ๋อใกล้ๆนึกว่าฝั่งนู้นสวนมานี่ตกใจเลยเนี่ย ขอบคุณมากครับหมอ แช่บีไว้ จะได้บีแล้ว มาอีกแล้วเต็มคันเรือ โอ้โห impact grenade มา หมอเยอะหมอเยอะอยู่ ถอยก่อนแล้วกันเรา คนจุด บีเมื่อกี้จะได้อยู่แล้วนะครับแต่เหมือนฝ่ายเขามาเสริมมันก็เลยไม่ได้เลย เอามุมไม่ได้ เอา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 เออสักที
Just a moment.
<laughs> สักทีเถอะ ถอยก่อนกระสุนหมดอีกแล้ว support support โยนหน่อยโยนหน่อย เอา เอา ขอกระสุนหน่อยเออแหมถ้าใจดีต้องโยนให้แต่นี่ต้องไปเก็บกับตัวเขาเลยวะ โคตรใจดำเลย เราได้ บี นะครับแจ๋ว
Maybe talk next time.
หลังจากยื้ออยู่นานทางซ้ายมีคนวิ่งด้วย ผมเห็นผมเห็น พี่แกวิ่งไปซ้ายไหมวะน่ะนั่นนั่นนั่น ตายซะ โอ้ย มันยิงใส่รถถังนะแต่ผมอยู่หน้ารถถังไง <laughs> ลูกหลง ไอ้รถถังนี่มันก็บ้าดันผมมาเพื่อ ขอบคุณมาก ไปต่อ เหลือจุดสุดท้ายครับ ถ้าเราเข้าได้คือเกมจบเลย อืม spot ดีมากอะ Reloading ระวัง flare นะ บุกเลยเข้าบังเกอร์ในบังเกอร์เหมือนจะมีคนด้วยว่ะ เกมมาดีอยู่ ยังได้อยู่ได้เรื่อยๆ เอายาไป อ๋อ มีคน อ๋อ <laughs> นึกว่าตายที่ไหนได้ มันเอารถป่ามาเว้ย จมเลย <laughs> ในถ้ำเหรอ
Take these with you.
อุ้ย เยอะแน่ๆเลยว่ะ ชัดเลย โดนยิงอย่างเจ็บ ระวัง ระวัง
You owe me one.
เอานักบินนี่หว่าเนี่ย
Keep yourself healthy.
จะเจาะเข้าจุดนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเนี่ยโหนี่ไปแกตายกลางถ้ำด้วย มันจะช่วยยังไงอะ เอ้าสโมก นั่นนั่นนั่น
Up you go, soldier.
ตายจุดนี้ได้อยู่แต่ตรงถ้ำไม่น่าไหวมั้ง
Come on now.
เอาถอยก่อนแล้วกัน ถ้ามันมีคนน่ะ ไม่อย่าปล่อยไปเลยว่ะ สกอร์เราอยู่หลังหมดเลยโอ้ โหพี่แกเล่นคิหนึ่งสี่เจ็ดลงเลยว่ะล็อกเก็ต <laughs> ตัวแตก ทีมเราเหมือนจะปล่อยอะไรบางอย่างมานะครับใช่ไหมตูมโอ้โหสวย ทิ้งสวยมาก
Here's something for you.
ทางขวามีคนเหรอ หมอมาแล้ว
Should be okay now.
ระวังขวาด้วย ยิงกดดัน Open Fire Open Fire กระพริบแดงๆข้างหน้าเต็มเลยครับรถถังดันแล้ว เจ๋วมากรถถัง สายเปล่า หัวแตกไปดิ คนเจ็บเกลือนเลย ผมว่าเขาโดนไอ้รถจรวดยิงแน่ๆเลยแบบสภาพเนี้ย ระวังด้วย
I got you.
โอเคตัวเกิดเราเหลือแค่ เก้าสิบเก้าเลยครับน่าจะไม่ทันแล้วมั้ง คงจะแพ้ก่อนแพ้
Just a moment.
น่าจะไม่ทันนะ ถ้าจะให้ทันเนี่ยเราต้องเอายานเกราะแบบบ้าคลั่งบุกเข้าไปอ่ะน่าจะ work ระวังด้วย ใครมีของตอนเนี้ยเหมาะที่จะปล่อยเลยเนี่ย เจ บี ทู อะไรก็วันไปครับจังหวะเหมาะมากในการปล่อยของ คนเจ็บมาอีกแล้ว ระวังนายจ๋า เออ ข้างหน้าข้าศึกข้าศึกวิ่งชาร์จ โถเอ้ยระเบิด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  ได้อยู่เพื่อน
You can move, soldier.
มาแล้ว
Come on now.
โอเค โอ้โหไม่ไหว นัวเกินไป มองไม่รู้เรื่องเลย เออเออ ฝ่ายเราเริ่มไปเจาะด้านขวาเลยครับ เอาเอามาไงวะ Sector Theory ลงอีกแล้ว อืมลงดักเลย ฝ่ายเราเหมือนจะปล่อยซ้ายอ่ะอ้อกิ้งเลยผม เขาลงใส่ตรงนี้เหรอโหดีนะไม่โดนเรา ตายสามเลยอ่ะ ผมรอดได้ไงวะเนี่ยโคตรโชคดี แฟร์ เฮ้ย ไป อีกคนนึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วจะไปแล้ว ได้อยู่เพื่อน squad ผมลง เจ บี ทู ต่อเลยครับ ด้วยความต่อเนื่องเออ ไม่มีใครชุบเราเนี่ยตรงเนี้ยเราต้องตายเกิดใหม่แล้วไปเกิด squad ดีกว่านะครับจะได้ช่วย squad ดันด้วยเออ โอ้โห squad เราลง เจ บี ทู ครับตรงกลาง A เลยแต่เหมือน score kill น้อยมากครับข้าศึกไม่รู้ไปไหนหมดอะนะ เออ แย่หน่อยว่ะ เหลือตัวเกิดแค่ห้าสิบสี่ตัวเลยครับ เอาเราไปต่อ หมดเบรกตรู เอาให้จบ ไปให้สุด
Take some bandages.
เข้าเลยเพื่อนกล้าๆหน่อยรถถังทางซ้ายไอ้ขวา อ๋อระเบิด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  อุ้ยปืนกล <laughs> เอ็ม จี ยืนยิงอย่างนี้เลยนะ อีกแค่สามสองตัวครับเราจะเป็นฝ่ายแพ้ละ
Up you go, soldier.
นิดเดียว
Keep yourself upright with this.
บุกไม่เข้าจริง สายเพียบ Sector Theory หน่อยไหมเพื่อน ลงปูพรมเปิดทางไปก่อนน่ะ ทำได้ดีมาก ไป โอ้ โอ้ขอบคุณมาก นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว สิบเก้าตัวโอ้โหคนเจ็บเพียบเลย ได้อยู่
You owe me one.
อีกคนนึง สิบสี่ ตัวครับ
I got you.
บุกไม่ได้จริง เขตสุดท้าย แต่เราทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว คนตายเยอะเกินไปว่ะ ได้สควอตคนหนึ่งนะ ชุบกลางระเบิดนี่แหละ ไปแล้วเอื้อโดนยิงตามหลังมาอีก อีกสี่สามตัวฮะหมด แล้วก็สุดท้ายจบครับ จี จี ฮะ โอ้โหสุดยอด โหดมากเลยโซโลมอน เรานี่ชุบกระจายเลย เฮ้ยเราเป็น best score ด้วยว่ะคุณผู้ชม <laughs> โอ้โหรางวัลปลอบใจฮะเห็นไหมผมยืนอยู่คนที่สามเนี่ย best score ว่ะครับเดี๋ยวดูสกอร์เราก่อนว่าเราฆ่าไปเท่าไหร่นะครับกับปืนนี้ ผ่านนี่ด้วย โอ้เราอันดับสามว่ะฆ่ายี่สิบห้าตายหกนะครับโอเคคุณผู้ชมครับเป็นไงบ้างฮะสนุกกันหรือเปล่ากับเกม Battlefield ห้า หวังว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะชอบกันนะครับถ้าชอบในเกมนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเกม Battlefield ห้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายไปเลยฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม